สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า เจ็ด รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรดอกไม้ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ประดับเพชรทรงลูกแพร ห้า เม็ด รวม สองจุดห้าเจ็ด กะรัต เพชรบริวาร ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร สามจุดสองหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้ได้เพชรแฟนซีเม็ดใหญ่ถึง ห้า เม็ดค่ะ เป็นเพชร pear shape วางจัดเรียงเป็นกลีบดอกไม้ ห้า กลีบ และล้อมด้วยเพชรบริวารทรงกลม หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วดูสวยหรูอลังการค่ะ เพชรแฟนซีเป็นเพชรที่มีราคาสูง ชิ้นนี้เพชรขาวได้เพชรรวมถึง สาม กะรัตกว่า ใส่แล้วดูหรูดูไฮมากค่ะ ต่างหูเพชรแฟนซีประกบ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ประดับเพชรทรงมาคี แปด เม็ด เพชรเหลี่ยมปรินเซส สอง เม็ด และเพชรกลมขนาด สอง และ สาม ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร สองจุดหนึ่งห้า กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง สามจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้จุดเด่นนอกจากจะนำเพชรแฟนซีมาประกบเป็นทรงกลมแล้ว ยังฝังเพชรสองแนวด้านหน้าและด้านหลังของห่วงค่ะ งานเพชรแฟนซีประกบเป็นงานที่ดูหรูและราคาสูง เพราะเทคนิคการฝังแบบนี้จะทำให้ดูหลอกตาเหมือนได้เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ การใช้งานตัวหนีบหางกระรอกใช้งานง่ายเพียงแต่สะกิดก้านขึ้นเล็กน้อย ตัวล็อกก็จะปลดออกนะคะ การล็อกก็ดันแนวตรงเข้าไปก็จะดังกึกค่ะ ทำให้ดูอีกข้างนะคะ ปลดล็อกสะกิดก้านขึ้นเล็กน้อย เมื่อเวลาต้องการล็อกก็ดันเข้าแนวราบตรงเข้าไปก็จะดังกึกแค่นี้ตัวล็อกก็จะแน่นค่ะ งานดีไซน์สวยทันสมัยและเพชรที่ประดับขาวทั้งหมดค่ะ ใส่แล้วดูเปรี้ยวเฉี่ยวดีค่ะ แหวนมุกญี่ปุ่นประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดห้า กรัม ประดับมุกญี่ปุ่นขนาด เก้าจุดหนึ่ง มิล พร้อมใบเซอร์ เพชร หนึ่งจุดศูนย์ห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด สองคูณสองจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา สามหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่นำมุกญี่ปุ่นขนาด เก้า มิลมาประดับและดีไซน์เพชรโค้งม้วนไปมา หน้างานดีไซน์สวยและไม่จำเจเหมือนงานเพชรล้อมมุกทั่วไปค่ะ เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟ ประดับโค้งไปจนถึงบ่าข้างของแหวนค่ะ งานมาแบบก้านแหวนไม่หนานักนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกผ่านข้อนิ้วได้ง่ายค่ะ การปรับไซส์แหวนเป็นเรื่องง่าย คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการปรับไซส์นะคะ ทำออกมาก้านแหวนจะดูสวยงามเหมือนไม่เคยผ่านการปรับไซส์มาก่อนค่ะ หากสั่งปรับไซส์ทางร้านจะถ่ายก้านแหวนเบอร์สุดท้ายให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งนะคะ ชิ้นนี้มาเป็นเซตกับจี้ค่ะ สามารถขายแยกได้นะคะ จี้มุกญี่ปุ่นประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสองเจ็ด กรัม ประดับมุกขนาด เก้าจุดหนึ่ง มิล เพชร หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาด สองคูณสาม เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยล้อไปกับแหวนค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เสน่ห์ของมุกอยู่ที่ความมันวาวค่ะ การใช้งานมุกใส่แล้วดูสวยหรู ลุคหวานสไตล์คุณหนูค่ะ ชิ้นนี้คุณลูกค้าสามารถจัดเซตได้ จี้และแหวนใส่ชุดเข้ากันก็ดูสวยลงตัวมีรสนิยมดีค่ะ แหวนบุษราคัมบ่าเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแท่งรวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต หน้าพลอยสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้บุษราคัมเป็นบุษราคัมบางกะจะนะคะ เนื้อใสสวยและเล่นไฟค่ะ ประดับเพชรที่บ่าแบบแน่นๆ ทั้งเพชรกลมและเพชรแท่ง setting แบบนี้เป็นแหวนยูนิเซ็กนะคะ ใส่ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ บ่าประดับด้วยเพชรแบบแน่นๆเต็มๆ ก้านแหวนค่อนข้างหนาในกรณีที่คุณลูกค้าถูกใจ อย่าลืมเผื่อไซส์แหวนให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้ผ่านข้อนิ้วได้ง่ายนะคะ การสั่งซื้อสินค้าหากคุณลูกค้าแจ้งรับทางร้านจะให้เลขที่บัญชีเพื่อโอนชำระ จากนั้นขอคุณลูกค้าส่งชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์เพื่อจัดส่งค่ะ จากนั้นทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบรับประกันให้คุณลูกค้าชม และเมื่อจัดส่งทางร้านจะถ่ายหน้า packing ให้คุณลูกค้าชม พร้อมทั้ง tracking number ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการติดตามสินค้าว่าส่งถึงผู้รับแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการจัดส่งสินค้าค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรยอดขนาด ห้าสิบสี่ ตัง เพชรแท่ง สิบสอง เม็ด สามสิบหก ตัง บริวาร สาม ตัง สอง เม็ด และ สอง ตัง สี่ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดศูนย์สี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวมากค่ะ ทั้งเพชรยอดเม็ดกลางและเพชรบริวารทั้งหมด ทั้งเพชรแท่งและเพชรกลมค่ะ ได้เพชรเป็นน้ำเป็นเนื้อขนาด ห้าสิบสี่ ตัง ด้านในของก้านแหวนตอกกะรัตเพชรยอดไว้ค่ะ เป็นงานดีไซน์สวยและได้เพชรเยอะค่ะ เพชรเล่นแสงล้อไฟดี สามารถใส่เป็นแหวนติดนิ้ว หรือจัดเป็นแหวนในวาระสำคัญได้เลยค่ะ ชิ้นสุดท้าย สร้อยคอลูกปัดทัวมาลีนสีเขียวไล่สีคั่นลูกปัดทองรอบวง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ กรัม ทัวมาลีนพร้อมใบเซอร์ สร้อยยาว ยี่สิบหกจุดสองห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบ ราคา สามหมื่นสามพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่สวยโดยการนำทัวมาลีนมาเจียระไนเป็นลูกปัดเม็ดเล็กๆ ไล่เฉดสีกัน และร้อยทั้งหมด ห้า เส้น มาพันเกลียวและคั่นแต่ละช่วงด้วยลูกปัดทองค่ะ นำลูกปัดทองเม็ดมะยมมาแต่งเติมเสริมให้ชิ้นงานดูสวยหรูยิ่งขึ้นค่ะ ลิ้นเสียบล็อกได้แน่นหนาดีค่ะ งานชิ้นนี้เวลาใส่ประดับขึ้นมาดูสวยหรูเพราะความเล่นไฟของทัวมาลีน และความวิ้งวาวของทองที่คั่นในแต่ละช่วงของพลอย เสริมให้ผู้แต่งกายดูหรูและมีออร่าค่ะ เป็นงานที่ใช้ใส่สวมหัวนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าสีพื้นๆก็ดูดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ